ปลูกกระเจี๊ยบแดงไว้ที่บ้าน เป็นได้ทั้งสมุนไพร ดูแลสุขภาพ และพืชสร้างรายได้ 1. ได้พืชเศรษฐกิจที่ปลูกไว้ทานเหลือก็ขายได้ ตลาดต้องการกระเจี๊ยบแดงแห้งตลอดทั้งปี โดยเฉพาะโรงงานผลิตเครื่องดื่มและร้านยาสมุนไพร ทำให้เป็นพืชที่ปลูกไว้ข้างบ้าน เมื่อมีผลผลิตเยอะ ก็สามารถตากแห้งเก็บไว้ขายสร้างรายได้เสริมได้เป็นอย่างดี 2. ได้สมุนไพรบำรุงสุขภาพตามตำราโบราณ กระเจี๊ยบแดงมีชื่อเสียงด้านการบำรุงสุขภาพอย่างมาก มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง โดยเฉพาะสารสีแดงที่ชื่อแอนโทไซยานิน มีสรรพคุณเด่นในเรื่องช่วยลดความดันโลหิต ลดไขมันในเส้นเลือด และยังช่วยขับปัสสาวะ 3. ได้ประโยชน์จากทุกส่วนของต้นไม้ ภูมิปัญญาโบราณไม่ได้ใช้แค่กลีบดอก แต่ยังนำใบอ่อนของกระเจี๊ยบที่มีรสเปรี้ยว มาปรุงอาหารในแกงส้มหรือต้มยำ ส่วนเมล็ดก็นำไปคั่ว แล้วบดใช้เป็นยาบำรุงธาตุได้ 4. ได้วัตถุดิบแปรรูปที่หลากหลาย นอกจากนำไปต้มเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรแล้ว กลีบกระเจี๊ยบยังสามารถนำไปทำแยมรสชาติเปรี้ยวอมหวาน ใช้ทำพาย หรือแม้กระทั่งทำไวน์กระเจี๊ยบได้อีกด้วย 5. ได้พืชที่ปลูกง่ายและทนทานมาก กระเจี๊ยบแดงเป็นพืชที่เติบโตได้ดีในสภาพอากาศของไทย ปลูกง่ายจากเมล็ด ทนทานต่อแดดและความแห้งแล้งได้ดี และไม่ค่อยมีโรคหรือแมลงรบกวน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มหัดปลูก หากคุณสนใจอยากปลูกกระเจี๊ยบแดง แนะนำให้เลือกเมล็ดพันธุ์ในตะกร้า เพราะเป็นเมล็ดพันธุ์คัดพิเศษ สายพันธุ์ดอกใหญ่ กลีบหนา ให้อัตราการงอกสูง ปลูกง่าย โตไว เพียง 3-4 เดือนก็เริ่มเก็บผลผลิตได้ ปลูกวันนี้อีก 3 เดือน ได้เก็บสมุนไพรสีแดงไว้ดูแลสุขภาพ ทานเองก็ดี เหลือขายก็ได้เงิน